ตอนนี้งานต่อไปก็ใส่ soft clutch soft clutch soft clutch เราก็จะมาใส่ soft clutch เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วสตาร์ทรถไม่ได้เราก็จะมาใส่ soft clutch กันต่อ soft clutch soft clutch CHIN SHOP soft clutch อยากนิ่มจัดให้ แต่ก่อนที่จะใส่เรามาวัดแรงดึงของเดิมกันก่อนเนื่องจากวันนี้พิตตี้เราไม่อยู่แล้วพิตตี้เราไม่อยู่แล้ว อ่าเรามาวัด แรงดึง ของเดิมกันดูว่าของเดิมแรงดึงคลัตช์ กี่กิโล นะ เซตศูนย์ เดี๋ยวเรา เซตศูนย์ก่อน เซตศูนย์เซตศูนย์ เราก็สูตรเดิมดึงไม่สุดเพื่อที่จะให้ได้รู้รู้แรงดึงจริงๆอ่าเซตศูนย์เซตศูนย์ เซตศูนย์ก่อน อึ๊บ อ่าแรงดึงตอนนี้อยู่ เจ็ดจุดสี่ กิโล อ่าคลัตช์เรา ดึงไม่สุด แรงดึงอยู่ เจ็ดจุดสี่ กิโลของเดิมของเดิม ของเดิมโอ้ของเดิมแข็งมากบอกเลยโคตรแข็งอะเก่งมือมือเก่ง เก่งมือสั่นเลย เดี๋ยวเราใส่ soft clutch แล้ว เรามาดูกันว่าจาก เจ็ดจุดสี่ กิโลจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่ อันนี้เราเอาสปริงใส่ กลับให้เหมือนเดิม ตามปกตินะครับไปรุ่นใส่ให้แก้ให้เรียบร้อย อ่ะอันนี้หลังจากเราใส่ตัว soft clutch เข้าไปเรียบร้อย ตั้งสายคลัตช์ตั้งระยะคลัตช์ให้เรียบร้อยแต่เรายังไม่ได้ตัด test แต่เราตั้งให้เรียบร้อยอ่าว่าน่าจะประมาณนี้ตอนนี้เรามา วัดแรงดึงหลังจากเราเปลี่ยน soft clutch CHIN SHOP soft clutch เวอร์ชันสองใส่สำหรับ Sportster อ่า ว่าจากเมื่อกี้อ่า ประมาณเจ็ดโลกว่า จะเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาวัดแรงดึงหลังจากเรา เปลี่ยนใส่ตัว soft clutch ไปแล้ว อ่า เดี๋ยวเรา เซตศูนย์เซตศูนย์แล้วเราก็จะดึง ดึงไม่สุดเหมือนเดิม อ่าเราดึงไม่สุดนะ อ่าแรงดึงเหลือ หนึ่งจุด สี่หนึ่ง กิโลกรัม อ่าเหลือ หนึ่งจุดสี่ กิโลอ่าเหลือ หนึ่งจุดสี่ กิโลจากของเดิมก่อนเปลี่ยนตัวดึงคลัตช์เดิมอ่าแรงดึง เจ็ดจุดสี่ กิโล ใส่ soft ใส่ CHIN SHOP soft clutch เข้าไปเหลือ หนึ่งจุดสี่ กิโล แบบนี้ไม่ได้เรียกว่านิ่ม แต่เรียกว่าโคตรนิ่มใส่แล้ว ลดแรงบีบคลัตช์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทุกคัน โอเคครับวัยรุ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ตื่นมาค่อยมาลองขี่ test แล้วก็ตั้งสายกันใหม่แล้วก็ค่อยมาเช็คกันใหม่อีกทีนึงอันนี้แค่ตั้งเบื้องต้นคร่าวๆเอาไว้โอเคครับ